ค่ะสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์มอบถุงยังชีพ 1,000 ถุงบำรุงขวัญผู้ประสบอุทกภัยอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองค่ะ ที่โรงเรียนป่าโมกวิทยาภูมิอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง สภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์นำโดยดร.ลาลีวรรณ กาญจนจารี ประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ลงพื้นที่จังหวัดอ่างทองเพื่อมอบถุงยังชีพแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลโผงเพงและอำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง รวมจำนวน 1,000 ถุง โดยมีนายไพบูลย์สุภบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมมอบถุงยังชีพเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนได้มีขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป สำหรับอำเภอป่าโมกได้รับผลกระทบตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ พื้นที่ที่ประสบอุทกภัยมากที่สุดคือเขตเทศบาลตำบลป่าโมก ขณะนี้หลายพื้นที่ระดับน้ำลดลงแล้ว ทางเทศบาลนะคะปภ.และชลประทาน สนับสนุนเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำจากพื้นที่น้ำท่วมขังโดยเร็ว ขณะที่สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ณ วันที่ 1 ธันวาคม 2568 ภาพรวมระดับน้ำลดลง แต่ยังคงมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบใน 4 อำเภอ คืออำเภอวิเศษชัยชาญ อำเภอป่าโมก อำเภอไชโย และอำเภอเมืองอ่างทอง รวม 38 ตำบล 201 หมู่บ้าน 11 ชุมชน ราษฎรได้รับผลกระทบ 5,433 ครัวเรือนค่ะ